แต่เดี๋ยวนี้เขาสร้างอลังการขึ้น
จับหมวกไว้นะระวังหมวกปลิวนะลูก อลิเวอร์
อุ้ยหมอกร่วง
จอดก่อนค่ะจอดก่อนค่ะลง หมวกหมวกปลิวเอาน้องคำวิ่ง ถอยไปได้ไหมอ่ะ จับหมวกไว้นะเด็กๆโอ้ อานจับดีๆนะอาน ดูพี่คำหมวกร่วง กลับไปนู่นแล้ว เอาด้วย
อีเจ้า
อ๋อ
แบบว่า
มาเที่ยว
ลมแรงเย็นมาก Happy
เออ
Yes bird
ไอมีน้องไหม
so many birds
โอ้
โอ้ทำไมตอนนี้น้ำไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
นู่นเลยอ๋อตอนตอนเย็นเย็นนู่นมาน้ำจะขึ้นมา นกไปไหนหมด
ตอนที่หนูมาเมื่อก่อนตอนนี้
โอ้โหคนนี้เล่นนะ
น้ำขึ้นมาหมดเลยค่ะ
โอ้
ทำไมน้ำมันคนละสีกัน
เออ มาม่ามึนยังไม่หายนะ
เจ็บมากเลย
มึนปึ้ง อะไรบ้าง ว้าว ว้าว นกหายไปไหนหมดที่จริงเขาเดินเล่นลงไหนนู้นนะไม่มีนกแล้วเนี่ย มึนตึบเลย
อันดับแรกต้องไปเข้าห้องน้ำก่อนตอนนี้
อ๋อ โอเคถึงแล้วนะคะ โอ้ย เขาไม่ให้ออก อ้าวทำไมเขาอยู่นู่นได้อะ เขาออกตรงนู้นแน่เลยเราไปออกตรงนู้นดีกว่าปะ ชอบใจชอบใจ เบาๆลูกเบาๆเบาๆ อ่ะปะ เราไปเดินเล่นข้างนอกกันก่อนมาเร็ว
มามาอยากไปเดินป่าแล้ว
โอเคบอกมามีไป
น้องแรงเดี๋ยวน้อง
ตอนนี้น้ำน้ำยังไม่มานะ
ไปเมืองจีนเป็นด้วยหนูตลกมากเลยไปเมืองจีน
ไปทิเบตนี่ป้าเขาบอกไปเมืองมินไปเมืองจีนไปทิเบต เดินไปไหมอ่ะคุณลิโกะ นี่อันพาน้องมา ถืออะไรกันอ่ะคนละถุงอ่ะถืออะไรกัน จุกยัง
กูกู
โกโก้ในดูหัวสิ
กูกู
โอ้โหเขียวด้วยขนาด
กูกู
เจ็บเจ็บเจ็บจงครับ
โอ๊ยมีไฟตรงนั้นด้วย
หืม
ไปไปขี่ม้า
เอาไปใส่หมวกไปแล้ว จะเดินไปเหรอ
ขี่ม้าไป
อ่ะมามาถ่ายรูปให้ อ่ะก็เรียนอ่ะถ้าเขาไม่ให้เข้าไม่เป็นไรนะอ่านพี่อันอยากเดิน ไปดูฝั่งนู้นไหมนกอ่ะ ว้า อ่านไปดูฝั่งนู้นหนูนกอยู่ฝั่งนู้น นกเป็นไงสนุกไหม สนุกไหมครับ อืม โอ้ ดูนกสินกมาแล้ว
มือหน่อย
เกาะมือหน่อย มาแล้วมาแล้วจง
มือหน่อย ว้าว
เกาะมือหน่อย
ว้าว
อ่าลมจะแรงไปไหนเนี่ย อ่ะจองจองรถนะครับรีบจอง อ่ะไปไหนละ
พี่เขาหัวเราะนกต้องกินอยู่นั่น
อะไร
พี่คนนั้นหัวเราะ
อานบอกเอานกก็ต้องกินเหรออานเดี๋ยวเขาก็จับเรียนนะ
นั่นนั่นกิน
เอาน้องไปไหนแล้วอ่ะ
ว้าว
ฮะ
ว้าวว้าวว้าว
เอา เรียนเลยจงจงกลับมาก่อนแล้ว อ๋อ
ไม่มีนก แฮ่ เอาไปกินหน่อย
มามีเขาไม่เอาแว่นตา
มาหน่อยจะเอาไปต้มกินมาหน่อย
เอาว่า น้ำหนูมาเอาน้ำหนูมา
ยังไม่เจอนก
โอ้ยมันดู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 เขาบินโต้จงแม่จงจงตาตาดูดิจง
อ๋อ
เอาไปต้มกินเลย
อ่าหนูนู่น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 มันบินก็เคยบิน
มานี่ เอาไปต้มกินหน่อย ไปหาเบิร์ดอ่ะ อันนี้ว่าจะไปหาเบิร์ด
ไปดูไปดูมาเขาไม่ให้เข้ามั้งอัน อ่ะปะปะ ปะกุลิโกปะ
อยากไปเดิน
โอ้ยบินสวยไหมอัน
อยาก อยากอยากไปเดินป่า
งูหรืออึ่งอ่ะ อ๋อ ตาตีตาตี เขาเป็นปลาเขาเป็นปลาที่เขาลูกนั่นน่ะเป็นบ่อตรงนั้นน่ะเนี่ยเห็นไหม เขานั่งแรงกบอยู่นั่นน่ะ What is that? That is a fish. The fish can walk. ใช่
ไม่เห็นน่ะ
เห็นยัง
เห็นนะ
อาชี้ให้น้องดูยัง เห็นไหมจง
ไม่เห็นสิ ไหนอะไร
ลมจะแรงไปไหนเนี่ย อ่านกมาแล้วอ่ะ ลมแรงมาก
ไหนเราจะคือบ้า บ้าบ้า
อันนี้มีอะไร จำ เดี๋ยวอันอันระวังเตะแก้วน้ำคนอื่นนะลูก
บ้า ไม่ง่ายเหรอ
อันนี้นกอะไรเนี่ย นู่นไงเขาเดินมาแล้วอะ
อะไร
เอาไปเดินดูต้องระวังระวังหน่อยนะครับ
No.
ดูปลู
อะไรเนี่ย
นี่อันนี้คืออะไร
นี่มันหนังกี้
นางกี้
สัตว์ใต้น้ำ
อ่าอ่าอ่า มีอะไร
ลงไปไหมตรง ไม่ อย่าลง
แล้วทำไมเราไม่เอากระเป๋าไปไว้รถก่อนเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นนักเดินป่า
เอาไป
เราจะได้ถ่ายอยู่ในวิดีโอสุดจริงนิดนึงมีสไปเป้ด้วย
<laughs>
เจองูเจอกิ้งก่าเจออะไรก็จับใส่กระเป๋าเลย
โอ้ แล้วก็แอบไปปิ้งสิ
เออในนี้ยังน่าเดินหน่อย
งัวต้องปิ้งเออ
โอ้ยเริ่มเย็นแล้วอาน
อะไรอ่ะ
โอ้ my god everyone สนุกไหมนี่
ไม่ใช่ยาวๆอ่ะ เอาไปต้มกินเลย
นี่มาจำลองนะ ทุกคนจะต้องได้เป็นทหารต้องเข้าป่าแบบนี้นะลูก ต้องมาในป่า เอาจริงๆพูดจริงๆ I'm really sure you are soldier in the future.
แย่
You are soldier
ไอ้จ้า
soldier.
เลยอาจารย์ระวังรูนะ
ต้อง
มันจะตก
อ่าเดินเดินดูทางด้วยนะเดิน Li-An Li-An เดินดูทางด้วยนะโจงมองข้างหน้าก่อนอาจับ
อาจงนี่น่าห่วงที่สุดเลยเตะแก้วน้ำเตะแก้วน้ำคนอื่นก็เตะมาแล้ว
อ่าเดินเบาๆค่อยๆย่องเดี๋ยวมันยุบลงไปปุ๊บ โอ้เสียงอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำทะเลมา เราต้องตาสอดส่องหาปลาคลีนกันเถอะ ปลากระจังด้วย
โอ้ยเราจะไปโอ้โหในนี้เย็นสบายเนี่ยเนาะ
โอ้ลมเย็นสบายเลย
มามีปลากระจังคืออะไรอ่ะ
ปลากระจังคือตัวปลาที่ตาล็อกแรก
อยากถ่ายกับลูกกับเด็กๆกันมามีขอรูปนึงได้ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะเออน่าเลย
หาหน้าตุ่ม
ไอ้ข้าวดิ ลูกจะดิ
เอาไปก่อนไปก่อนกูนี่ก็
ไหน
ไปก่อนไปก่อนดูเท้าด้วยนะลูกมา
ไอ้เดินสิ แม่หนูเห็นกบด้วย หนูเห็นอึ่ง
อ๋อนี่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 อยู่นี่เร็วเร็ว
แม่แม่หนูเห็นอึ่ง
กุลิโกมาดูตรงนี้แล้ว นี่นี่เอาเลยวะ เออเอาเลยวะนะนี่อาลีจงอยู่นี่ไงลูก
อ๋อตรงนี้ตัวเล็ก baby fish.
ใกล้ๆเนี่ยอานจงเร็วๆมา
ปี
มันหนีไปแล้ว
อยู่
เห็นไหมนู่นไหน ที่ดิ้นดิ้นน่ะที่ดิ้นดิ้นน่ะ
Where's my phone?
เออ
เต็มเลย
เอ้ย
Where's my phone?
ได้แล้ว
เธอจับอยู่เมื่อกี้
ลงกันไปหาไป
ใช้นาฬิกาหาสิ
Oh, I hear you.
เห็นไหม
Oh, go, go.
โอ
อู้เต็ม้เลย
Bye bye.
บ๊ายบายครับ
Bye bye.
ไปนั่งไร
อ่ะระวังเท้าด้วยนะดูดูด้วยครับ
ตกไปสึกคาสูนี่น้ำ น้ำคา
อ่าไหนดูซิมีไหม
แก้มามา
น้ำดิ้นดิ้นอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นนะลูกมี
น้ำนิ่งๆอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นนะ ทุกคนต้องตาสอดส่องดีๆนะ
ไหนดูซิ
เอ้ย
โอ้ go go bye bye.
มันว่ายน้ำแบบนี้ เองแล้วรอยกินก็
Yeah yeah ใช่เป็นรอยอย่างนี้เป็นรอยสองข้างเป็นรอยเหมือนรถไถเลย
รอยกินมันก็ รอยกินมันน่ารักมาก
อืม เจ้า ไปแล้วไปแล้ว
เจ้า
น้ำดิ้นดิ้นอยู่ตรงไหนนี่อันดิ้นไหม
Over, be careful, drop
รอย ตีนนี่น่ารักมาก
อ่ะไป go
อุ้ยนี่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  I found it I found
นู่นนี่
อ่ะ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 
it อ่านลงไป
วันนี้
เต็มเลยเนี่ย น้ำดิ้นดิ้นอยู่ตรงไหนเนี่ย เต็มเลย
กูเว้ย
Go away already.
โอเคอ่ะ go
เราไปตามมาตมากันไหม แต่ก่อนนี่จำได้เลยว่าดูตมาตมา
เดี๋ยวถ้าไม่อยากเดินไกลแล้วเดินออกนะ
นี่อ่านบอกว่าเราเป็นน้ำมันน้ำมันกันไหม ที่ว่าเขาดูอันนี้นะคะที่ว่าเลี้ยงปลาแล้วก็บอกว่าตะมาตะบอนนั่นเหรอ
เออปลากันจับปลากระโดดแล้วก่อน
จับปลากันจับปลากระโดดไปปล่อยในป่า
อ่ะระวังพี่อานพี่อานพี่อานไม่เล่นแบบนี้
ไปจับ
น้องไม่ชอบไม่เล่นแบบนี้น้องคำตรงไปลูก
ไปดิเจดิเจลอยใส่ลอยใส่
จับมือแล้วกระโดดลงไปกัน
จงอยู่นี่จงนั่นแน่มันนอนอยู่ใต้นั่นแน่เห็นไหมนั่นแน่นอนอยู่นั่นแน่เห็นไหมเห็นไหม
แค่นั้นนะ นะ
Look at this this way this way this way.
พอขึ้นมาเราก็จะได้ปลาตีนมาคนละตัวอุ้ยเอาไหม
อุ้ย
ตรงนั้น เอาไหมเอาไหม ไม่ตรงนั้น เออ อันเห็นอยู่ตาอยู่กลมๆ
เออพี่อันพี่อันจับน้องเบาๆลูกอัน ไปแล้วไปแล้วมาแล้ว
อยู่ในน้ำ
โอ้มีตั้งหลายตัว ถ้าจับนี่ แต่ละวันนี่น่าจะได้หลาย
เยอะเนาะ
ไป ไปไปปลาตีนไปไป
โอ้แต่เยอะมาก
ไปไป ไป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 จิน ไปไป
อ่ะ go go
กัดแขนโอลิเวอร์แล้วก็ไป
go
อ่ะ go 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 go
ไป กัดแขนแล้วก็บายบาย
อะไรวะ go
แกงนี่มันก็เข้าถึงนะ เฮ้ยเฮ้
เฮ้ยทุกคนแงนมองขึ้นฟ้าเหมือนต้นไม้มันกำลังจะล้มมาใส่หัวเราเลย
ย
รีบไปกันเถอะ
ไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยเห็นเห็นเห็น เออ
อ่ะไป go
นี่ต้องสังเกต ไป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 
ให้พี่
อาลีอัน
ไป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 ไอ้อีสังเกต
ต้องอยากเรียนไม่ใช่เหรอรอบนี้
go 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 go
สวัสดีครับจูกูด
อุ้ยมีคนทำกระทะลง
เฮ้ยลงนะ ไม่ ไปโรงเรียนลงคนเดียวไป
อันนี้อันนี้อันไม่เอาลูก
นี่แหละ
โอ
ลงไปได้ก็ไม่ลง
้ บรรยากาศรอบๆ
จะได้ถึงปลาตี
เย็นสบายไหมพี่ Li-An
Listen to me.
ไปกู
อันนี้เขาเรียกป่าชายเลนนะลูก
อ้าว what the fuck Yes sir what the fuck
ป่าชายเลนป่าชายเลน
Yes sir what the fuck คนที่ทำกินโกโก้หมดแล้วนะ
โอ้ยคามาที่เชียร์อะไรกับมัง
Li-An Li-An go
แอบฟังหมดเลย
monkey monkey
Careful careful this here careful.
แอบฟังเหมือนนี่อันนี้ล่ะเวอร์
Li-An go go
ถ้าหมดแล้วก็ถือไว้ก่อนลูกเพราะว่ามันมีถึงสามสามแก้ว
มีงูตั้งเยอะเนี่ย เต็มเลยเนี่ยสีน้ำตาลสีน้ำตาลอยู่ในจง
อะไรอ่ะหาอะไร
น้ำมาแถวนี้น้ำท่วมตรงนี้
พี่ฮันพี่อันพี่อันครับ
อย่า ดูหน่อย
พี่ฮันขึ้นมาลูกมา
เผื่อมีป่า
ไป อันนี้เป็นทางเดินคนลง
ปลาตีนก็คือตีน ปลา
เนี่ยเขามาปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูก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 กันเนี่ย
ตีน
โอ้ ไปไม่ได้แล้ว
ตีนแล้วก็ปลา
Oh my god แล้วตรงนั้นอ่ะเขาไปยังไง
ไปสามฝั่งนู้นไง
อ๋อ
นู่นไงนู่นไงคนอยู่นู่นเต็มเลย
โอเค everybody get back
เฮ้ยเขาวิ่งกันตรงนู้นเต็มเลย
get back get back
โอเค
เดี๋ยวลงมา Li-An come on
ไปไม่ได้แล้วสะพานขาด
จะเห็นปลาตีนอีก
สะพานขาดแล้ว
ไอ้โจ้งทำไมหน้าตรงนี้แดงตรงนี้เขียวตรงนี้เขียวอะ
โอเค go
เชื่อมัน
go back
อะไร ตีน
ปลูกป่าเขาปลูกกันในโลกเนี่ยต้นที่เป็นต้นเนี้ยเขาปลูกกันทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยเขาเรียกว่าปลูกป่าเนี่ย ปลูกป่าชายเลน ไปแล้วเด็กๆไปกันหมดแล้ว
เตะแก้วน้ำคนอื่นเนี่ย Where is big crab? Here, look at this. This is
อ๋อนะเขาถ่ายรูปหรือเปล่า
ฮะ
เขาถ่ายรูปหรือเปล่า
I don't like big crab.
ใช่ใช่ใช่เขาส่อง
เนี่ยเขาส่องอะไรกันน่ะ
เขาส่องสัตว์
ไปดูสิ
ไปดูกัน
อันบอกขอโทษครับทำอะไรกันครับ ปูยักษ์
ขอโทษนะและต้องฆ่านาย
เราอย่าเสียงดังนะลูกเผื่อสัตว์มันหนีนะ
เขาทำอะไรกันคุณลุงดู ดูคุณลุงทำโอ้อันนี้ขินอายแบบว่านอก
บ้านนอก บ้านนอก
นี่กุลิโกะเธอเห็นรถไหม อุ้ยเขาทำถ่ายรูป
ไอ้เลิกไปถ่ายแคปแล้ว
เบาๆลูกเบาๆนกเขาหนีหมด
ว้าว
อ๋อเขาถ่ายรูปเนาะ
I mean peace. Crab. I want to eat.
อ๋อนั่นหรือเปล่าอยู่บน นกอยู่ไหนอะ
I sorry. I do you. อยากเห็นนก Yeah, no. I do you.
โอเคโอเค
เบาๆไปกันเถอะไป
ป้าป้าเดี๋ยวนกเขาหนีหมด
บลูเบียร์
มาเร็ว
Your sound is the birds go away.
อยากเห็นนกอ่ะ
นู่นไง นกแถวนู้นน่ะนก
Your voice.
เอาไปแล้ว เดินไปตามเขาไหมอ่ะเขาเดินไปไหนกันอ่ะ
มามี มีผัก
อะไรนะ
Help me ครับ น่ารักอ่ะ Help me ครับไปไปด้วย
ไม่ My baby.
ครับ
อันนี้เขาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้
ตายแล้วน้องคำซักรองเท้ามาให้แต่มาเดินขี้โคลน
ได้ยิน
นี่ทุกคน อันนี้เขาเรียกตะพอนเฮ้ยตัวนี้กอดตะขอนไม้เท่มาก
เฮ้ยอย่างเท่อยากลงไป
โอ้ย
ไหนอะไร
เอาอ่ะ
ถ่ายดิ
นี่นี่นี่ตรงนี้อยู่นี่
น้องคาม
อยากลงไปเอาอ่ะ
น้องคำดูกอดขอนไม้อยู่นั่นนะเห็นไหม
เห็นแล้วค่ะ
อ๋ออุ้ยมีตั้งสองสามตัว
เอ้ยจริงโคตรเท่
ได้แล้วเนี่ยกี้ถ่ายดิตัวเนี้ยกอดขอนไม้โคตรเท่เลยตัวนี้
เอ้ย ว้าว
อ๋อหนีไปแล้ว
ลงไป
Hey go you go away.
เฮ้ยนี่ไง
What?
มันขึ้นมาใช่ไหม
เอ้ยมันก็ขึ้นมาหรือเปล่า
มึงอย่าขึ้นมานะสัตว์
เอ้ยนี่
โอ้ปูลงไปแล้วหนู
เฮ้ยปู
ปู
อ๋อ
เออปู
ทีมันจะขยับ
เขามาถ่ายโชว์ได้เนี่ย ตัวนี้ฉลาดมาก
ปูอัด
อืม
เอ้ย
You go
ทีทีมันจะขยับเนาะ
You go
ปูอัด
Please อีเอา
กินปูอัดไหม ฮะ
โอเค
ชิวๆอร่อย
You play with me?
ดูชิวๆ
อร่อยไม่กินเหรอลงไปกินมัน ไป
มันก็ทำน้ำให้ตัวนี้อยู่
ลองไปกินมัน
เออเขาลงไปแล้วอ่ะ
นี่ไงกุริโกะเกาะอยู่นี่นี่
เอ้ยกะต้นไม้
ไหนอ่ะ
โอ้ตรงนี้นี่อยากแบบนั่งเล่นนานๆเลย
โอ้
ยังเท่
เห็นมือไหมมือ
ยังเท่เหมือนสไปเดอร์แมน
เห็นดิ เหมือนกำลัง
สไปเดอร์แมน
ฮะมันลอยมา
ขอความช่วย
อยู่
แล้วไม้
เหลือ
ในน้ำ
ลอย
เหมือนขอความช่วยเหลืออยู่นั้น
ว้าว
ไป ไปไป
ไปไป
มันไปฝั่งนู้นอ่ะ อยากไปหามันฝั่งนู้นอ่ะ
ทำไม ก็เข้าไปตรงนั้นสิ เฮ้ยมันมาก่อนที่เดิมเนี่ย
ปลาทรีนปลาทรีน
มาม่าลาตาตุยคืออะไร
อ่ะฮะ
แล้วตัวตุยคืออะไรวะ
เอ้า
เขาแอบมองเราอยู่ อ่ะปะ
ตายหรือเปล่าลูก Don't run fast.
เขาเดินกลับมากันแล้วนะ
Baby. Kids. Children, don't run fast.
เขาไปกินข้าวไหม
ตัวทอง
ใช่ monitor lizard ไง That is a lizard, you know. Name is a monitor. Monitor lizard. Li-An, careful.
เลียนเลียนออกมา
Oh my God. It's come back.
เลียนมันกำลังออกมาเลียนแล้วนะ
โอ้ตัวยาวมากเลยเนาะ
I want to see
We are looking for either
อยาก จะดู
ก็อยู่นี่เห็นสิก็อยู่นี่พอมองดูสิ
เห็นน่ะ
ไปแล้วไปแล้วอ่าน
Dragon Komodo Dragon Komodo Dragon Komodo ไอ้โง่
อานไม่สู้แล้วเหรอ คนเยอะแล้ว
เออไม่ไม่มีใครอุ้ม
อุลิโกะเขาอยากนั่งรถอ่ะ ว้าว ดูนี่เนี่ยโอ้
ตั้งเดิน
อ๋อเนี่ย เอามาเอาไปแล้ว ว้าว นี่ตรงนั้นมีขายตรงนู้นน่ะ
Let's go. Mommy pay money for you. Let's go over there.
อ่ะมาลิอันมาแล้วอัน อัน มีขายข้างในนี่ลูกปลาแล้ว ไปดูน้อง ครับ มีขายข้างในเนี่ยมาม่าเห็น ครับรู้รู้รู้อยากได้ bubble ใช่ไหมนี่ไงรุ่นไงขายอยู่ตรงนั้นมะ bubble ขายอยู่ตรงนั้น อ่ะลงไปดูซิมีไหม ลงไปดูข้างหน้ามีไหมเนี่ยไอ้สุกสีฟ้าเนี่ยมีไหมหนู โอ้ ครับ
มาดีมาเลยไม่อยู่ตรงนั้นมันยังอยู่
เหรอ เหรอ อ่ะจริงนะโอ้อ่านดูดิ เป็นไงลมเย็นไหม เย็นสบายไหม
แค่ปวด
โอ้ นี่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 ขายอยู่นี่เอาไหม
จงอะไรไว้
อ่า
ไอ้นี่ อะไรอะจงให้สวนอะไร
นี่ไงคนขายหายไปไหนไม่รู้ ไม่มีคนขายอ่ะ พี่คะซื้อ bubble หน่อยค่ะ เอ้ยเอาสีอะไรโจสีอะไรอันอันนั้นมันแตกไหมลูกถือที่จับอ่ะ ที่จับที่จับมันแตกไหม โจสีอะไร อ่าอ่าออลิเวอร์สีอะไร เอาสีเขียว โอเคเอาเท่าไหร่คะ อ่ะเอาใหม่สิโจ๊กเปิดโอ้ มันเร็วมาก อาใส่อ่ะอันต้องต้องหยุดกดก่อนลูกต้องหยุดกดก่อนอ่ะต้องปล่อยแล้ว Li-An เป็นยังไงลูก โจงเวลาเอาใส่ไม่ต้องบีบครับโอ้ โอ้จง อ่ะอ่ะ อ่ะอย่าอย่าเอียงสิเอาเลยว่าเดี๋ยวหมดขวดจับให้เขาด้วยบีบบีบบีบ อ่ะอ่านทำเร็วอ่าน อ่านเร็วทำ บีบโอ้ โอ้ ไม่ไม่อาจงไม่แกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวน้ำโดนคนอื่นนี่ดูดูโอ้ ขายดีเลยอยู่นี่ลมแรง อ่ะ ใช่มันเลอะเดี๋ยวเราไปล้างมือตรงนู้นลูก โอเคปะเดินเข้าไปข้างใน ปิ๊บเจ้าอ้าวว้าว
ทำไมมันหมุนแบบนี้
ฮะอันก็อย่าบีบสิลูก ไหน เดี๋ยวก่อนมามาดูก่อน จงเอาหนึ่งสองสาม ปล่อย อันปล่อย อันปล่อยเร็วอัน อัน อันบีบอีกรอบนึงอัน อันบีบนั่นไง อ่ะเอาเลยอันเอาอีกรอบนึงครับ
ว้าววิ่งไปกัน
ไหนอันอ่ะ
ว้าวว้าว
อันอันไม่เอาลูกเป็นฟองสบู่ครับ
เทหมดแล้วกางเกงก็เปื้อนนะ อยากถือเอง มือพี่ทำกบให้แทนไม่ได้ไปล้าง
Okay, let's go clean hand. Let's go clean hand. Uh, Ollie, wait, wait, pick up, please. Mommy go together.
อันนี้กี่บาท
โอ้กลับแล้วนะคะ คุณลุงพา
จงไม่ต้องร้องไห้กินไอติมหรอกถ้าเขาขายอะมาม่าก็ซื้อให้
คุณลุงพาไปชิวๆ มีคนร้องไห้อยากกินไอติมร้านไอติมปิดแล้ว โอ้โหอย่าทำรถคุณลุงนะจง นั่นคุณลุงโมโหแล้ว
ลุงโมโห
คุณลุงโมโหแล้วนะจง
ลุงรีบไปแล้ว
อานจับดีๆนะลูก ดูเห็นไหมดูข้างนอก
แม่บ้านกลับหมดแล้ว
แม่บ้านกลับหมดแล้ว ไม่มีเห็นไหมทุกร้านปิดหมด
หายแล้วไงลูก
ไปไหนก็ไปร้องไห้ซื้อไอติมอยู่ไหนไม่ได้กินไอติมอยู่บ้านกินทั้งวัน
หนู หนู
ดูน้องสิ
ดูหน้าดิ
น้อง
You never eat ice cream?
อ่าจับดีๆนะลงแล้วนะอ่าจับดีๆนะคะ
Yeah.